ตามมากันตามมาด้วยกัน ยืนอยู่ตรงนู้นให้ให้มันเห็นทางนี้เห็นต้องเห็นบ้านเรานะ แต่ตรงนั้นเยอะทางนู้นไม่ต้องให้เห็นตัวบ้าน
ยืดีชิงไข่
เห็นไกลไม่ต้องมาใกล้นี่ไกลนู่นนั่นนู่น ไม่ต้องเห็นบ้านเรา ไม่ต้องเห็นตัวบ้าน ไปดีหน่อยไปดีหน่อย ยืนยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่ยืนเลยนะ <laughs> ยืนดิ
โอ้กระตัวไม่ได้จ้างเปิ่น
ก็ก็เอา นั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้วให้เห็นท้องฟ้าด้วยเห็นเห็นเห็นรถเข็นแล้วก็เห็นท้องฟ้า เออเนี่ยเออเห็นท้องฟ้านั่นแหละเออนั่นแหละเห็นขาด้วย มันต้องเอาวางพื้นมันต้องวางพื้นยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย ให้มันเห็นท้องฟ้าได้
ก็พอปะนะ เออ
เออนั่นนั่นแหละใช่เลยใช่เลย แบบนั้นแหละอ้าวกลับรถมากลับมากลับมา เห็นท้องฟ้าเห็นท้องฟ้าเออนั่นแหละนั่นแหละ เอามามาเข็นมา ให้เห็นท้องฟ้า นั่นแหละใช่เลย โอ้โหท้องฟ้าสดใสมาก ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ เข้ามาเข้ามา เห็นท้องฟ้าสดใส
อุเรอุเร
ท้องฟ้าสดใสเนาะ โอเค
มันจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว มันจะมีรูปดอกไม้ก๋วยเตี๋ยว มันจะมีเที่ยว ทุ่งดอกไม้ โดนคนตาย โดนฆ่าต่อไง มันมีตีแต่เราบ่มีตีไง